สวัสดีครับอยู่กับพีทเช่นเคยนะ วันนี้ผมเข้ามาทำรีวิว นะครับรถกระบะ สี่ ประตู ตัวท็อปตัวนี้เป็น สองจุดแปด จี ขับ สอง ปีโมเดล สองพันสิบเจ็ด จดปี สิบแปด ไมล์ใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน โล ไมล์แท้การันตีนะครับ และก็ราคานะครับเปิดอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะถือว่าราคานี้น่าสนใจนะครับ รุ่นนี้นะครับ สองจุดแปด จี เนี่ยนะครับ ผมมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คัน สีดำ นะครับ สภาพเนี่ยแทบจะบอกว่าไร้ตำหนิ นะ ในส่วนของสีดำเนี่ย ดูแล้วมันเข้ม ดูแล้วมันมีเสน่ห์ คือแมนแมนน่ะ ถ้าพูดตามหลักนะครับ ผมคนหนึ่งนะ โดยส่วนตัวผมชอบรถที่มันเป็นสีดำ เวลาเราแต่ง เวลาเรา ใส่แม็กใส่ล้ออะไรเข้าไปเนี่ยมันดูสวย นะ ก็อยู่ที่ความชอบแต่หลักๆเนี่ยผมชอบเนี่ยสีเข้มๆเป็นหลักเลย นะโดยส่วนตัว ให้ดูรอบคันกันไปนะครับ คันนี้นะครับยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้น นะเปลี่ยนยางมาแล้วรอบหนึ่งนะ ถือว่าการ maintenance การดูแลรักษาค่อนข้างที่จะดี นะครับ ภายนอก สีเดิม สีบางเดิมทั้งคัน นะครับ เนี่ย นะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้าทำไมผมถึงบอกว่า มันได้โฉมหน้าหล่อนะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ ปกติแล้ว โฉมนี้มันจะอยู่ปี สิบแปด นะครับ ก็จริงนะครับ เพราะว่ามันผลิตปี เจ็ด จดปี สิบแปด มันก็ได้โฉมหน้าหล่อ โฉมปี สิบแปด แล้วโฉม Rocco แล้วนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ เป็นแบบหลอดโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี นะ ไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ยังมีการตกแต่งด้วยขอบโครเมียมด้วยเห็นไหม พวก กระจังหน้าดักลมต่างๆ ทำเป็นกริลขนาดใหญ่ดูดีดูสวยงามตามสไตล์ของหน้า Rocco นะครับ ตัวนี้เป็น Prerunner สองจุดแปด ขับสอง นะ เปิดตัวป้ายแดงล้านขึ้นอยู่แล้ว นะ วันนี้สภาพสวยๆ นะครับ ฟิล์มเรียบร้อย ยางใหม่ทั้งสี่เส้น เห็นไหม ไร้ตำหนินะครับ กระจกมองข้าง เป็นโครเมียม นะครับ แบตสัญลักษณ์ Hilux สองจุดแปด ไฟเลี้ยวติดที่กระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี รมดำ นะครับ เนี่ย มือเปิดเป็นโครเมียมมาพร้อมระบบ Entry Smart นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Push Start แล้วนะครับ กุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะ กุญแจเดียวกับ Fortuner นั่นแหละนะครับ นี่ นะครับ กุญแจของ Toyota เนี่ย ตัวท็อปๆนี่จะเหมือนกันนะ มีระบบมีปุ่ม Entry Smart แล้วนะครับ ก็เป็นระบบ Push Start ใช่ไหม กดนี่ ดึงเลย นะครับ ออปชั่นนะครับ ในส่วนของด้านในได้เป็นโทนสีดำแล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานและเป็นออโต้ด้วยทั้งสี่บานไหม มีล็อกกระจกมี central lock ปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าแล้วก็ปรับองศาแบบไฟฟ้า เห็นไหมครับ นะอันนี้เป็นปุ่ม push start ในเรื่องของเหลวของเหลวต่างๆเห็นไหมเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลยเห็นไหมครับ นะไม่ต้องห่วงเลยขับยาวๆนะครับการ maintenance ดูแลให้ เบาะนะครับปรับไฟฟ้า นะ ให้เบาะปรับไฟฟ้าเลยนะนะครับ หุ้มหนังสีดำหนังนี้เป็นหนังดีเลยนะนะครับ ออกแบบนี่กระชับสรีระโอบสรีระ นะนั่งสบายนั่งกระชับปกติแล้วของ ตัว โตโยต้าเนี่ยเบาะตรงนี้มันจะทรุดไว แต่ตอนนี้เขารับการแก้ไขแล้วนะรถใหม่ๆทุกวันนี้ไม่ค่อยเป็นแล้ว ไหมอย่างตัวนี้เบาะดีมากเลยเบาะสวยมากนะครับ แต่สภาพนี้ดูดีมากนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาขึ้นดู นะสตาร์ทให้ดู เป็นปุ่ม push start นะครับ สตาร์ทกดเหยียบเบรกกดแล้วก็สตาร์ทเลยเห็นไหมครับ หน้าจอแบบ Optitron นะครับเรืองแสงสีฟ้านะครับ แบบเป็น ที เอฟ ที แบบเรืองแสงสีฟ้าถนอมสายตาเขาเรียกนะครับและจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางด้วยแสดงข้อมูลต่างๆรวมไปถึง เลขไมล์รวมด้วยเห็นไหม นะครับ ไมล์ความเร็วได้ถึงสองร้อยนะครับ นะข้างนี้ฝั่งนี้ก็เป็นอุณหภูมิความร้อนแล้วก็ วัดรอบเครื่องต่างๆพวงมาลัย multifunction นะควบคุมในเรื่องของ entertain วางสายรับสายโทรศัพท์สั่งการโทรออกด้วยเสียงแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การ เซตดูข้อมูลต่างๆการตั้งค่าข้อมูลต่างๆของหน้าจอ นะครับ มี cruise control ด้วยเนื่องจากเขาเป็น สองจุดแปด นะอันนี้ไว้เดินทางไกลๆ ใกล้ๆคงไม่ได้ใช้ แอร์เป็นออโต้นะครับกดปั๊บเนี่ย นะครับกดออโต้ได้เลยแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยสามารถปรับได้เห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดระดับเห็นไหมแรงพัดลมเห็นไหมครับพวกนี้ก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะอันนี้เป็นอุณหภูมิเขาวัดตั้งได้นะครับเนี่ย แอร์ออโต้นะครับมี ตรงนี้ให้ด้วยไหม ดี ซี พวกเอ่อ ดี ซี power ให้เห็นไหมครับสองจุดเลยตัวนี้แล้วก็ idling stop start นะครับโหมดประหยัด ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ traction control นะครับทรงตัวของรถแล้วก็ จอตัวเนี้ยนะครับเป็นจอที่มันลิงก์กับกล้องถอยนะนะครับเห็นไหม มีกะระยะให้ด้วยนะครับ และยังมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยสองจุดนะด้านหลังนะครับพอเข้าเกียร์ถอยมันก็จะมีสัญญาณเตือนแล้วก็ กะระยะให้เราอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับออปชั่นขึ้นมาถุงลมนิรภัยตัวนี้ได้มาเจ็ดใบเจ็ดลูกนะครับ นะตรง อขอบ สวิตช์ต่างๆเนี่ยเห็นไหม มีแสงแล้วนะนะครับ ตัวนี้มีแสงสว่างนะไม่ต้องคลำกันแล้วนะครับ นะใช้งานง่าย นะครับ ใช้งานง่าย พวงมาลัยนะยังสามารถปรับได้ สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออกเนี่ย นะครับ ปรับได้เลย นะครับ นะ จะปรับขึ้นลงเข้าออกได้นะครับ ตัวนี้เป็น หน้าจอ โอ้เครื่องเสียงก็โอเคนะ เพลงเพราะด้วย นะครับ การ entertain นี่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับ เครื่องส่งเครื่องเสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะครับ ใช้งานได้ดีๆเลย นะครับ ไมล์คันนี้ก็แปดหมื่นที่ผมบอก แปดหมื่นห้าพันสี่ นะครับ นะเกียร์อัตโนมัติ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะ change เกียร์ได้ตรงนี้ด้วย เพราะว่ามีโหมด S มาให้ นะเกียร์นี่ก็สามารถที่จะจอดแปะได้ด้วยมีช่อง shift lock ให้ตรงนี้นะครับ รถเนี่ย สองจุดแปด มันแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าหากต้องการประหยัดมีโหมด Eco Mode มาให้ถ้าต้องการที่จะขับแบบรวดเร็วทันใจแบบเมื่อ ขับแบบสปอร์ตเลยมีโหมด Power Mode มาให้ ใส่เข้าไปเต็มๆนะครับ นอกนั้นก็เป็นอุปกรณ์ช่องเก็บสัมภาระต่างๆนะ เก็บ บัตรเก็บโทรศัพท์ ขวดน้ำแก้วน้ำคือมีทุกช่องนะเก็บสัมภาระต่างๆ มีคู่มงคู่มือนะครับสำเนาหน้าเล่มอยู่ครบ นะ บล็อก cool box ที่เป็นรักษาความเย็นอยู่นี้มี นะครับ ระบบความปลอดภัยก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี มาให้แล้วก็ ที ซี เอส มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ วี เอส ซี ได้มานะครับ รองรับระบบ ไอ โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ เนี่ยแอร์ด้านหลังมีด้วยนะ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังดีกว่าอ่ะคันนี้สะอาดนะครับ ภายในนี่สะอาดมากนะครับ มือจับเนี่ยไอ้พวกมือจับเนี่ยให้มาด้วยนะตรงเสา A นะ นะครับ เสา A คนขับได้มา มันเป็นรถสูงอ่ะ มีบันไดมีมือจับโหนลง ตัวนี้ได้มาแปดตำแหน่งเลยนะ เสามือจับพวกหลังคาเนี่ย รวมไปถึงเสา A เสา B พวกต่างๆเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ ด้านหลังกันดีกว่านะครับ นะ ค่อนข้างโอเคนะครับ ระบบความปลอดภัยแล้วก็ออปชันการใช้งานนะ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องบอกให้ดูเลยนอกจาก ซอกนอกซอกในต่างๆ และต้องดูกระจกด้วยนะครับ กระจกนี่จะเป็นโลโก้โตโยต้าทุกทุกบานเลยนะนะครับ อันนี้คือรถเดิมๆนะ มาก่อนได้ก่อนนะครับ ไม่น้อยๆนะ เนี่ยแอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับ คือผมลืมบอกไปด้านในตรงนี้เนี่ยมีช่องเสียบชาร์จ ไฟ เอ ซี นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็หนึ่งร้อยวัตต์มาให้หนึ่งช่องนะ นะครับ เนี่ยเบาะหุ้มหนังนะครับสะอาดสะอ้าน พื้นเป็นสีดำด้านบนเป็นสีเบจนะครับ นั่งสบายองศาที่ดี คือเบาะ ของ ตัวรีโวตัวใหม่เนี่ย เขาทำออกมาดีนะนั่งแล้วสบายมันเต็มขาดีนะครับมันเต็มขาดีตรงนี้ก็เดินทางไกลก็มีประโยชน์นะครับพักแขนได้ด้วยแล้วก็วางแก้วน้ำได้ด้วยไม่ใช้ก็ พับขึ้นไปนะครับแล้วก็มีมือจับให้ตรงเนี้ยก็ใช้ได้นะครับการโยกการคลอน นะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ประโยชน์ใช้สอยดีและพื้นที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกรองรับระบบ ไอโซฟิก คือถ้าคุณมี เด็กมีลูกเล็กเนี่ยก็สบายสบายนะครับเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับขับง่ายอยู่แล้วสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะที่ขับในเมืองนะครับ นี่ก็เห็นไหมสะอาดเลยอ่ะไล่มาดูด้านหลังให้ดูกันหน่อยนะในซอกในประตูพวกนี้ผมให้ดูได้เลยนะครับเดิมๆเลย นะใครที่ยังไม่เคยเห็นรถเกรด A จริงๆใครที่สนใจรถมือสองนะครับถ้ายังไม่ดูคลิปของเพชรยนต์ถ้าไม่ดูคลิปของผมเนี่ยนะครับเข้ามาดูกันก่อนนะครับ ค่อยเลือกค่อยตัดสินใจ นะดูความเดิมกันนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไฟเบรกดวงที่สามเห็นไหมเป็น แอล อี ดี กล้องตรงนี้นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กระยะถอยให้ตรงนี้เห็นไหม นะครับกันชนหลังนี่ก็สภาพดูดีดูสวยงามนะครับเนี่ยยางอะไหล่แทบจะไม่เคยลงถนนเลย นะ มีตัวล็อกมาให้ด้วยนะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูพวกช่วงลงช่วงล่างนะครับยังเงายังวับอยู่เลย นะพวกนี้สวยอยู่เลยนะครับ ให้ดูรอบคันกันไปนะ เหมือนเดิมนะครับคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทจัดได้ล้นๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครดิตได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับสี่ปีเอาไปเลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับนะโปรสิ้นสุดสิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นสุด เดือนกรกฎาคมนะครับก็คือสามสิบเอ็ดกรกฎาคมโปรช่วยผ่อนหกเดือนนะครับ นะใครสนใจเข้ามาสอบถามผมได้เลยที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้าหลังจากกรกฎาคมสิ้นสุดกรกฎาคมสองห้าหกสี่นี้แล้วโปรนี้ไม่มีแล้วนะนะครับ อันนี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยๆบอกกันนะครับใครที่อยากได้รถอ่ะไปดูในส่วนของ ในเรื่องของโครงสร้าง ด้านหน้ากันดีกว่า นะครับเป็นยังไงบ้างสวยงามไหม นะครับนี่ นี่ที่ผมบอกนะครับหนักเอาการนะเนี่ยผมถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็ยกมือหนึ่งเนี่ย หนักเอาการนะครับฝากระโปรงของ รีโว เนี่ยน็อตพวกยึดพวกต่างๆเนี่ยครับฝาเดิมๆนะเนี่ย ไม่มีการขันการไขครับสติกเกอร์อยู่ตรงนี้หนึ่งจุด นะครับแผ่นเพจ นะครับ และที่ควรจะมีก็อยู่ตรงฝา ตรงนี้อีกสองจุดนะครับ นะสิ่งประกอบอื่นๆก็จะเป็นน็อตทั้งสองข้างนี่แหละแล้วก็รอยดีซินต่างๆนะครับด้านข้างหัวน็อตต่างๆนะยังมี mark มีอะไรอยู่ไหมการดูรถมือสองนะครับ นะรถมือสองมีเกินกาดแหละนะครับแต่หารถเดิมๆหารถจะสภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์สภาพสวยๆสักคันหนึ่งราคาที่ที่แบบว่า ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ หายากอยู่นะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมการันตีให้เลยว่ารถที่ผมนำรีวิวเดิมนะครับถ้าแต่งผมบอกว่าแต่งนะครับ ถ้า ทำผมบอกว่าทำถ้าเดิมผมก็บอกว่าเดิมนะครับง่ายๆกันนะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นะฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจ นะครับ Toyota Hilux Revo สี่ประตู สองจุดแปด จี ผมมีอยู่ประมาณ ห้า คัน นะครับใหม่น้อยๆกันทั้งนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เท่ากันนะใหม่ก็อยู่ประมาณ เก้าหมื่น แปดหมื่น เจ็ดหมื่น ก็มีนะครับใครมาไว ได้เลือกก่อนนะครับ สนใจ สอบถามกันได้เลยนะครับโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า ต่างจังหวัดโอนจองล็อกรถได้เลยนะครับนะแอดไลน์ผมได้เลยอยากดูรูป คันไหนอยากดู รูปส่วนไหน ผมส่งให้ดูส่วนตัวได้เลยนะครับ จัดไม่ผ่านยินดีคืนเงินทุกกรณีนะครับต่างจังหวัดโอนจองมาได้นะครับถ้าจัดไม่ผ่านผมคืนเงินจองท่านทันทีนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ